จำได้ไหม เกรซ นวรัตน์ลูกเสี่ยเจียงวันนี้เป็น LGBTQ เต็มตัว เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆสำหรับเกรซ นวรัตน์ลูกของเสี่ยงเจียงสมศักดิ์เตชรัตนประเสริฐมีผลงานภาพยนตร์มากมายไม่ว่าจะเป็นเออเหรอเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งจากภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ได้รับรางวัลดารานำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมจากรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากนั้นมีบทพากย์เสียงในภาพยนตร์แอนิเมชันไทยเรื่องดังอย่างก้านกล้วย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยเกรซได้ห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่แต่ก็ยังเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆ และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม จะพามาส่องภาพล่าสุดของเกรซ นวรัตน์กันที่ตอนนี้เปลี่ยนลุคไปจากเมื่อก่อนมาก